เช้านี้เริ่มจัดการกับไม้มะพร้าวที่ตัดลงมานะครับ ต้นหนึ่งก็ได้ประมาณสองท่อนเนาะ ท่อนหนึ่งก็ยาวสักประมาณท่อนละสี่เมตร ได้ท่อนโคนกับท่อนตรงกลางนะที่ไม้เขาค่อนข้างแก่แล้วก็เอามาใช้งานได้เริ่มจากวัด ทำสัญลักษณ์เส้นตรงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ตัด เพื่อจะได้ปรับ แผ่นเนาะ ตอนนี้พี่เขากำลังช่วยๆกันทำอ่าได้เส้นแล้วก็เริ่ม เอาเลื่อยมาเฉือน ในส่วนที่แบบ จะเอาไว้ใช้งานนะครับ เพราะว่าตรงแกนกลางเนี่ยเขาจะมีความอ่อนนะไม่สามารถ เอามาทำอะไรได้มากมายนะแต่ส่วนที่อยู่ติดกับขอบ ต้นเนี่ยก็จะมีความแกร่งกว่านะครับ ตอนนี้ก็ต้อง เลื่อยกันไปเรื่อยๆนะ ตามขนาดพอเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะต้องเอาไป ใช้กับใบจักอีกทีเนี่ยนะฮะเห็นไหมวัดเป็นเส้นคู่สองเส้นนะ ก็ตามขนาดที่จะต้องการนะสี่ห้าสามนิ้วอะไรก็ว่ากันไปนะ ตีเป็นเส้นตรงยาวไปเลยนะครับ เวลาใช้เลื่อยลงไปจะได้ เล็งได้ง่ายนะตอนนี้ก็เนี่ยฮะเอาปีกไม้ด้านข้างออกก่อน ช่วยๆกันนะมีสองเครื่องนะครับวันนี้ ก็จะเร็วขึ้นมานิดนึง ทำกันไปเรื่อยๆนะ น่าจะหลายท่อนอยู่นะ ดีช่วยๆกันหลายคนก็อาจจะเร็วขึ้นนิดนึงวันนี้ คนเดียวนี้น่าจะไม่ไหวนะเป็นงานที่ใช้แรงเยอะนะครับ ต้องเล็งแบบ ละเอียดละเอียดนะค่อยๆตัดให้เป็นเส้นตรงนะฮะ เห็นไหมขี้เลื่อยกระเด็นออกมาเยอะเลย เนี่ย เนี่ยด้านข้างทั้งสองข้างนะฮะต้องเอาออกแล้วเขาก็จะกลายเป็นเกือบจะเป็นแท่งแล้วนะตอนนี้แบะออกมาได้แล้วนะสองข้างเหลือแกนตรงกลางนะฮะแล้วแกนตรงกลางนี้ก็ ผ่าครึ่งนะครับ ก็จะได้ตัว เกือบจะเป็นท่อนที่เกือบใช้งานแล้วเดี๋ยว สักพักก็เอาท่อนเนี่ยขนนะฮะขึ้นไปที่โต๊ะเลื่อย แล้วก็ทำการ ตกแต่งให้เรียบร้อยอีกทีนะ นี่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะก็คือเดี๋ยวจัดเก็บพวกนี้ให้ เป็น แผ่นๆเรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็ทยอยขึ้นโต๊ะทีเดียวเลยนะครับเนี่ยเนื้อสวยมากนะต้นนี้เก่าแก่น่าจะ สามถึงสี่สิบ ปีนะครับเนื้อเขาก็เลยแกร่งแล้วก็มีความแดงจัดเลยนะครับเป็นไม้พร้าวที่สวยมากๆนะ ก็เดี๋ยวลองมาดีไซน์อีกทีว่าจะเอาไม้เขาไปทำอะไรได้บ้างนะครับก็เอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะเพราะเขาโตมาหลายปีนะ ตัดครั้งหนึ่งก็เสียดายมากๆนะครับแต่ก็จะล้มใส่บ้านพายุมาก็คงต้องเอาออกนะ อ่าตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับเอาบางส่วนที่ ตัดปีกด้านข้างออกแล้วก็ช่วยกันขนขึ้นโต๊ะเรื่อยนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวสักพักก็ จัดการเป็น ตามขนาดที่ต้องการได้ง่ายขึ้นนะครับ ต้องใช้คนหลายคนหน่อยเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ ขั้นตอนเบื้องต้นนะฮะก่อนที่จะแปรรูปออกมาเป็นไม้ใช้สอยก็